มีครับ มีโดนข่มขู่ มีการโทรมา มีการส่งข้อความมานะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใคร เหมือนจะรู้แหละ <laughs> แต่ไม่ แต่ก็เราก็ไม่กล้ายืนยัน อ๋อ เป็นข้อความต่อว่าแล้วก็ เอ่อ ไม่ให้ยุ่งกับเรื่องนี้ มีส่งของมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่ง
เป็นอะไรครับพี่
เอ่อ เป็นมีดครับ เขาก็แค่โทรมาบอกผมแค่วันแรกวันเดียวว่า เออ แตงโมไปฉี่ท้ายเรือ กูไม่รู้ กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้น เออ ได้ยินอีกทีก็คือมีคนบอกว่าตกน้ำ
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังได้มีการอัปเดตหรือคุยอะไรกับคุณกติกเพิ่มเติมอีกบ้างไหม
ไม่มีเลยครับ ไม่ได้คุยเลยครับ ผมก็งงมากทำไมเขาไม่คุย คือถ้าผมเป็นเขานะ ผมจะต้องพยายามไปปรับความเข้าใจอะครับ กับเพื่อนฝูงของคุณแตงโมทุกคน เขาไม่ ไม่พยายามอธิบาย ถามว่าทำไมถึงเก็บเงียบเอาไว้ เพราะคิดว่าหนึ่ง เอ่อ คดีมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเข้าสู่ชั้นศาลแล้วนะครับ แล้วก็ตัวบวกกับตัวเราเนี่ยก็มีหน้าที่การงานอย่างอื่น มีครอบครัวต้องดูแล ก็มีคนใกล้ชิดอะไรอย่างนี้ เราก็มีสองส่วนอีกแล้วครับ ส่วนหนึ่งก็คือเรา เราไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้ เราก็รอให้ว่าจะมีใครมาขอข้อมูลจากเราไหม หรือว่าการดำเนินการสืบสวนมันไปถึงขั้นตอนที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้หรือเปล่า เราถึงพร้อมที่จะให้ แต่มันก็ไม่มีความคืบหน้านะครับ ในส่วนที่สองก็มีความกลัวด้วย ว่าคนใกล้ชิดของเรา เรามีครอบครัวแล้วครับ เราก็ไม่อยากมีศัตรู
อืมแสดงว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างเกี่ยวกับอิทธิพลหรืออะไรที่มันน่ากลัวเหมือนกันเหรอคะพี่แตง
ก็พูดถึงเรื่องของความกลัวมันเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่ในจินตนาการเราด้วยส่วนหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง แล้วมันจะลึกไปถึงแค่ไหน หรือว่าอะไรที่มัน เอ่อ เกิดขึ้นในคืนนั้นไม่มีใครรู้นะครับ เอ่อ ผมพูดได้ตรงนี้ว่า เอ่อ ผมก็ไม่ ไม่ค่อยเชื่อคนบนเรือนะครับ แล้วก็ เอ่อ บาดแผลที่เกิดขึ้นเนี่ย คิดตามหลักของปุถุชน วิญญูชนทั่วไปก็คิดว่าบาดแผลมันไม่น่าจะเกิดจากใบพัดเรือ แล้วก็ฟังจากคำให้การของนักวิชาการต่างๆ หรือคำเสนอแนะ เอ่อ ต้องเรียกว่าบทคำการวิเคราะห์ของนักวิชาการต่างๆ เขาก็บอกว่าแผลมันไม่น่าจะใช่ใบพัดเรือครับ ซึ่งยังหาคำตอบไม่ได้ว่า แผลเนี่ยมัน มันเกิดขึ้นจากอะไร
ที่ผ่านมาพี่แตงเคยมีการโดนข่มขู่มีการโดนตามหรืออะไรที่มันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวมีบ้างไหมคะพี่แตง พูดได้นะพี่แตง
พูดไปหมดแล้ว
พูดอีก
<laughs> พูดไปหมดแล้ว
พูดอีกรอบหนึ่ง
พูดอีกรอบหนึ่งใช่ไหมอ่ะ มีครับ มีโดนข่มขู่
อืม
มีโดนข่มขู่ มี เอ่อ มีการโทรมา มีการส่งข้อความมานะครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าเป็นใคร นะครับไม่รู้ว่าเป็นใคร
อืม
เอ่อ เหมือนจะรู้แหละ <laughs> แต่ไม่ แต่ก็ เราก็ไม่กล้ายืนยันนะครับ ไม่กล้ายืนยัน แล้วมีส่งของมาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อุ้ย
ส่ง
เป็นอะไรครับพี่
เอ่อ เป็นมีดครับ
อุ้ย
มีด ใช่
เอ่อข้อความที่ส่งมาเป็นลักษณะแบบไหนอะคะ
แล้ว
อ๋อ เป็นข้อความต่อว่าแล้วก็ เอ่อ ไม่ให้ยุ่งกับเรื่องนี้ นะครับ ไม่ให้ยุ่งกับเรื่องนี้ ไม่ ไม่ให้เราแบบ เอ่อ ออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับ คุณแตงโมอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วไอ้ตัวพัสดุตัว ที่ส่งมีดมาเนี่ยเขาสั่งว่า ฝั่งนู้นน่ะถึงใครมันมีไหมคะ
ตอนนั้นเคยให้สัมภาษณ์ไปเยอะแล้ว คือ <coughs> มีดเนี่ยเขาใช้วิธีการสั่งมา
อ๋อเหมือนสั่งจากร้านและระบุเป็นที่อยู่เรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็คือส่งตรงมาเลย
เขา เขา เขาสั่งมาครับ เขาสั่งมาจากร้าน แล้วก็ เอ่อ พอมันมาแล้วก็พยายามที่จะติดต่อไปทางร้าน ติดต่อไปทาง เอ่อ ที่มาของเขาเนี่ย เขาก็ไม่สามารถ เอ่อ บอกได้ว่าใครเป็นคนสั่ง
คือทางร้านน่ะมีข้อมูลแต่ไม่บอกเรา
ใช่ครับ
อืมทีนี้เราก็พอที่จะสโคปแคบๆได้ว่ามันน่าจะเป็นใครรู้อยู่แก่ใจใช่ไหมว่าน่าจะเป็นใคร
ครับ ซึ่งเรื่องนี้เรา เราไปแจ้งความหรือทำอะไรไม่ได้ ลง ลงบันทึกประจำวันไว้ แต่ว่าการส่งมีดมาให้ก็ไม่รู้เราตื่นตูมไปเองหรือเปล่า อาจจะเป็นคนสั่งแล้วส่งมาผิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ เอ่อ เจ้าหน้าที่เขาก็คงไม่ได้รับแจ้งความ ไม่ได้
ไอตัวพวกข้อความหรืออะไรที่ส่งมาอย่างเงี้ยพี่แตงยังเก็บไว้อยู่ไหมคะ
อาจจะมีนะครับ แต่มันสามปีแล้วอะ โทรศัพท์มันก็ memory มันก็คงจะรันไป
เผื่อเจ้าหน้าที่เขาขอดูอะไรอย่างเงี้ยจะจะพอยังมี
ยังอยู่
รายละเอียดให้เจ้าหน้าที่ดูอยู่บ้างไหมคะ
อาจจะมีครับ แต่เดี๋ยวต้องขึ้นไปดูว่ามีหรือเปล่า ต้องใช้เวลาหานิดนึง มันก็เดี๋ยวนี้มันก็อยู่ในโทรศัพท์อยู่ใน เอ่อ บางข้อความก็ส่งมาทางโซเชียลอะไรเงี้ยครับ ใน ใน inbox อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นกลับไปหาดูน่าจะเจอครับ
งั้นขอถามถึงเรื่องอุปนิสัยใจคอของพี่โมที่พี่แตงจะมาบอกนิดนึงเหมือนเขาบอกว่าพี่โมเนี่ยเป็นคนห้าวๆเป็นลุยๆเหมือนผู้ชายแมนๆเขาก็อาจจะไปนั่งฉี่ท้ายเรือได้อะไรประมาณเนี้ยพี่แตง
ครับ
เท่าที่คบหาดูใจกันมาเป็นประมาณนั้นไหมคะ
ไม่ครับ
เขาไม่ได้ใจกล้าขนาดนั้น
แตงโมเป็นคน เอ่อ มีความเป็นผู้หญิงนะ <laughs> ใช่
ไม่ได้เป็นแมนอะไรอย่างที่มีการบอก
ไม่ครับ
หรือเขาอยู่กับเพื่อนกับพี่แตงไม่เหมือนกันหรือเปล่าเป็นไปได้ไหม
ก็ไม่อีกครับ ผมจะพูด เอ่อ ถึงแตงโมแบบเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ น้องเป็นคนพยายามแสดงออกให้ดูเข้มแข็ง
อืม
ครับ น้องเป็นคนพยายามแสดงออกให้ดูเข้มแข็ง น้องพยายามจะ ผมอาจจะขอโทษนะ ถ้าพูดแล้วแบบใช้คำว่ากระเทยได้ไหม
ได้
ได้เนาะ เออ เอ่อ น้องจะมีเพื่อนกระเทยเยอะ นะครับ แล้ว เขาก็จะทำตัวแบบคล้ายๆนิสัยเหมือนกระเทย ก็คือจะมีความแบบ ทะลึ่งทะเลนนะฮะ แล้วก็ชอบพูด กับเพื่อนนะ ชอบพูดหยาบบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ชอบพูดตลกแบบหยาบๆ ตลกคาเฟ่อะ อ่า แล้ว เอ่อ มัน มันจะเป็นวิธีการแสดงออกของเขาทำให้เขาดูแบบ เข้มแข็งขึ้น แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ค่อนข้างใจอ่อน แล้วก็ เอ่อ ด้วยสุขภาพของเขา สุขภาพทางจิตใจ แผลในใจเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่เหมือนกับ อ่อนแอมากข้างใน อืม แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความเป็นกุลสตรีเนี่ย
อืมอืม
น้องมีความเป็นผู้หญิง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่ได้ห้าวๆแบบกระกระโจนทะมวนแบบทำอะไรแบบผาดผาดโผนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แต่พี่แต่งเคยได้ยินไหมว่ามันมีคนคนหนึ่งเนาะที่เขาบอกอ่ะผู้ชื่อที่เลนนะเขาเขาบอกว่าเหมือนพี่โมเคยฉี่ใส่ ขวดน้ำไม่มีความเป็นไปได้ไหม
อืมที่ ที่ผม ผมเป็นผู้ชายผมไม่รู้ <laughs> ถ้าแต่ว่า เอ่อ มันไม่เหมือนกับฉี่ท้ายเรือ <laughs> ฉี่ใส่ขวดน้ำในที่ลับตาคนหรือว่าไปฉี่ใน เอ่อ พงไม้ในพุ่มหญ้าหรือว่า อาจจะต้องอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเข้าใจนะครับ อา- อาชีพดาราเนี่ยโดยเฉพาะแบบตอนนั้นทำงานกับช่องเจ็ดเนี่ยคือ ลาดหลุมแก้วนะฮะ <laughs> ลาดหลุมแก้วแล้วก็ อะไรแบบสถานที่เนี่ยคือเราก็เจอมาหมดแล้วอะที่แบบต้องออกไปทุ่งนาต้องไปอะไรเงี้ย บางทีต้องปรับตัวให้เข้ากับการทำงานน้องเขาก็ ฉี่ได้แต่ไม่ใช่ว่าไปฉี่ในที่ที่มีคนอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงว่าน้องฉี่ใส่ขวดน้ำได้ไหมผมก็ว่าน่าจะได้ ฉี่ใส่กระป๋องใส่ขวดน้ำฉี่แบบ เอ่อ ในพงหญ้าตามริมทางเงี้ยได้แต่ต้องไม่ใช่ที่ที่แบบอยู่ต่อหน้าเพื่อน อยู่ใกล้กับผู้ชายประมาณห้าเมตรสิบเมตรไม่ได้ หลายหลายครั้งแล้วที่เวลาผมมีความคิดอะไรเกี่ยวกับคุณแตงโมเนี่ยผมจะพยายามไม่คิดไปในทางลบ คืออยากให้น้องแบบอย่างตอนแต่ก่อนตอนนั้นก่อนที่จะแบบ จะมีข้อมูลจะมีอะไรเยอะขนาดเนี้ยตอนแรกที่น้องตกน้ำเลยเนี่ย เราก็เชื่อว่าอุบัติเหตุ หมดใจเลยเพราะว่า ไม่อยากให้น้องแบบไปถูกทำร้ายถูกใคร ทำอะไรบนบกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ใจเราอยากให้น้องเขาแบบถ้าจากไปก็เป็นอุบัติเหตุแบบไม่ได้ทรมานมากเลย พอมาทุกวันเนี้ยน้องอยู่ที่ไหนน้องวิญญาณน้องสุขสบายไหมเราก็อยากให้เขาสุขสบายเราไม่อยาก ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยเขายังอยู่ในน้ำหรือเปล่าเขายังร้องไห้เขายังเสียใจอยู่หรือเปล่าเขาอยากให้ มีความสุขแตงโมไม่แค้นคนอื่นนะฮะ ถึงเขาโดนทำร้ายหรืออะไรเงี้ย
อืม
ทั้งคนอื่นทำร้ายเขาหรือว่าเขาโดน อะไรที่มันแบบรู้สึกไม่ยุติธรรมกับเขาอ่ะ เขาไม่ค่อยแค้นไม่ค่อยเก็บมาคิด นิสัยส่วนตัวเขานะ
อืม
แต่เขาจะโทษตัวเองหรือว่าเขาจะโทษดวงชะตาหรือว่า ความอาภัพของเขามากกว่านั่นเป็นต้นเหตุที่ทำให้ตอนที่เขามีชีวิตอยู่เขาเป็นโรคซึมเศร้า เครื่องบิน เอ่อนั่นก็เป็นสาเหตุด้วยนิสัยแบบนี้ของเขาอ่ะทำให้เขาเป็นโรคซึมเศร้าเพราะเขาชอบ คิดว่าชีวิตเขาเนี่ยมันเป็นเพราะเขาไม่มีความสุขเขา เขาดวงไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยครับอืม ถ้าเกิดเขาจะร้องไห้หรือเสียใจเขาก็คงเหมือนเดิมอ่ะเขาก็คงแบบโทษดวงชะตาของตัวเขาเองอะไรเงี้ยครับ เขาบอกแล้วน่าสงสาร
จากวันนั้นจนถึงวันนี้ยังได้มีการอัปเดตหรือคุยอะไรกับคุณกติกเพิ่มเติมอีกบ้างไหม
ไม่มีเลยครับไม่ได้คุยเลยครับ
อืม
ผมก็งงมากทำไมเขาไม่คุย
แต่เราก็พยายามจะพยายามคุยอยู่
ครับ คือถ้าผมเป็นเขานะสมมุติถ้าผมเป็นเขา ผมจะต้องพยายาม ไปปรับความเข้าใจอะครับ กับเพื่อนฝูงของคุณแตงโมทุกคน อืม ไม่ใช่เฉพาะคนที่เข้าใจเขาไง ไม่ใช่ว่าเขาจะไปคุยกับเฉพาะคนที่แบบ เข้าใจเขารับฟังเขา เอ็นดูเขาเมตตาเขาแต่ว่า พวกผมอย่างเงี้ยผม หรืออะตอมอย่างเงี้ยก็สูญเสียเหมือนกันพวกเราก็เสียเพื่อน อืม แล้วเขาไม่ไม่พยายามอธิบายเหมือนอธิบายว่าแบบ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนเขาก็ ขี้เกียจอธิบายกับพวกเรามา
อืมคือเปิดโอกาสให้เขาหลายครั้งแล้วถูกไหมคะในการที่จะเออลองชี้แจงซิเรารับรับฟังนะอะไร
<laughs> อืม ผมไม่ได้บล็อกเขานะ
อืม
<laughs> เบอร์ก็มีอะไรก็มีครับ
ค่ะแต่เขาก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงเรื่องนี้
ผมไม่รู้ว่าเขาพยายามหรือไม่พยายามแต่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยเขาก็แค่โทรมาบอกผมแค่วันแรกวันเดียวว่า เออ แตงโมไปฉี่ท้ายเรือ กูไม่รู้กูไม่เห็นอะไรทั้งนั้นเออ ได้ยินอีกทีก็คือมีคนบอกว่าตกน้ำกูก็ตกใจอะไรเงี้ย ฉะนั้นก็ไม่มีการคุยอะไรกันอีกเลย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ